สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูวรวุฒินะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง คำนามนั่นเองนะครับ คำนามที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูคำนาม คำนามคืออะไรนักเรียนคำนามคืออะไรครับ คำนามคืออะไรนะคำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ธรรมชาติความคิดความเชื่อสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิต ที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมก็คือจับต้องได้ก็จับต้องไม่ได้ที่เราเรียกชื่อทั้งหมดเลยนะครับอะไรบ้างล่ะอ๋อนี่ไงคำว่าเด็ก แมวดอกไม้ฝรั่งร่มอันนี้เป็นยกตัวอย่างเนาะก็มีทั้งคนสัตว์สิ่งของเนาะสถานที่อะไรล่ะโรงเรียนโรงแรมห้างสรรพสินค้า สถานีตำรวจนะอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เราเรียกสถานที่นะ สวนสัตว์เป็นต้นนะครับนี่คือลักษณะของคำนามทั่วๆไปเลยที่เราเรียกกันก็เรียกง่ายๆก็คือที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันและเรารู้จักและเราเรียกมันได้โต๊ะเก้าอี้เพดานพัดลม ขวดน้ำกระเป๋า ตู้เย็น รถยนต์ นะเนี่ยที่เราเห็นทุกอย่างเลยหลอดไฟได้หมดเลยที่เราเรียกชื่อมันนั่นคือคำนาม และคำนามมันแบ่งเป็นกี่ชนิดล่ะ เราต้องรู้นะไม่ใช่เราเรียกทั่วๆไปแค่อย่างเดียวมันมีชนิดของมันด้วย และนี่คือลักษณะของ mind mapping ชนิดของคำนามว่ามีทั้งหมดอยู่ 5 ชนิดนั่นเองมีอะไรบ้างมาดูกันครับ สามัญนามวิสามัญนามลักษณะนามสมุหนามอาการนาม เรามาดูกันว่าไอ้แต่ละชนิดนี้เราเคยเห็นกันหรือเปล่ามันเป็นคำที่เราเคยพบเคยเจอกันหรือไม่นะครับมาดูทีละตัวเลยดีกว่าชนิดแรกของคำนาม สามัญนามคือคำที่เป็นชื่อของคนสัตว์สิ่งของทั่วๆไปเลยก็คือ คำนาม ทั่วไปไม่เจาะจงนะที่เราเห็นทุกอย่างเลยนักเรียนดู ตัวแดงๆนะครับเด็กเห็นไหมคำว่าเด็กโรงเรียนกวางหญ้านะครับ เมื่อกี้ นะครับบ้านคนดินสอกระเป๋า ทั้งหมดนี้คือคำนามธรรมดาทั่วๆไปเลยที่เราเรียกกันปกติที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันทุกอย่างนะครับ นี่คือนามทั่วไปหรือเรียกว่าสามัญนาม นะถ้าเราเห็นและรู้จักเรียกชื่อมันได้นั่นคือคำนามธรรมดาเลยทั่วๆไปเลยแล้วชนิดที่2ล่ะมาดูกัน วิสามัญนามคือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะ ชื่อเฉพาะของคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะก็คือเจาะจงลงไปเลยนักเรียนครับดูนักเรียนสมศรีเป็นชื่อคนใช่ไหมแสดงว่าในแดงในดำก็เป็นชื่อคนเนาะนักเรียนชื่อนักเรียน ของตัวนักเรียนเอง ก็เป็นวิสามัญนามเป็นคำนามเหมือนกันนะครับก็คือเป็นวิสามัญนามเป็นคำนามอะไรชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะครับช้างเอราวัณเห็นไหมช้างเอราวัณ สวรรค์ดาวชั้นดาวดึงส์กระทรวงศึกษาธิการสามก๊กถ้าเป็นโรงเรียนบ้านในผลเห็นไหมก็เป็นวิสามัญนามถ้าเราบอกว่าโรงเรียนอย่างเดียว เป็นแค่สามัญนามเป็นนามทั่วไปแต่ถ้าบอกว่าโรงเรียนบ้านในผลปุ๊บจะกลายเป็นวิสามัญนามทันทีเป็นนามชี้เฉพาะเจาะจงนะครับหรือจะเป็นแม่น้ำถ้าเราบอกแม่น้ำ ก็เป็นคำนามทั่วไปสามัญนามถ้าบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำอเมซอนแม่น้ำโขงอย่างเงี้ยคือเป็นวิสามัญนามเป็นนามชี้เฉพาะเจาะจง หรือชื่อนักเรียนเองนั่นแหละเป็นวิสามัญนามนะครับมาดูผ่านแล้วนะ2ชนิดนะมาดูชนิดต่อไปชนิดที่3ลักษณะนามคือคำนามที่แสดงรูปลักษณะขนาดหรือประมาณของนามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น รถเรียกเป็นอะไรเล่นดูเป็นคันนะคนก็เรียกเป็นคนใช่ไหมต้นไม้เรียกเป็นต้นเรือเรียกเป็นลำนะพายเป็นเล่มอะไรเรียกเป็นเล่มได้อีก หนังสือ เข็มก็เรียกเป็นเล่มใช่ไหม ไม้ไผ่2ลำหรือเป็น2กระบอกกระบอกอะไรนะปืนใช่ไหม ปืนเรียกเป็นกระบอก ปากกาเรียกเป็นอะไรปากกา ปากกาเป็นด้ามหรือเป็นแท่ง ปากกานี่เรียกเป็นด้ามนะครับส่วนดินสอเราเรียกเป็นแท่งนะนี่คือลักษณะนาม ต้นไม้เรียกเป็นต้นกระดาษเรียกเป็นแผ่นรถยนต์เรียกเป็นคันอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะนี่คือลักษณะนามที่เราใช้นะทั่วๆไปเลยในชีวิตเลยนี่คือคำนามนะนักเรียน มาดูลักษณะนามต่อไปสมุหนามเป็นชนิดที่4แล้วนะครับสมุหนามคือคำนามที่แสดงหมวดหมู่คือแสดงหมวดหมู่คือมันมีมากกว่า1อะไรที่มีมากกว่า1เราเรียกเป็นอะไรเช่นตัวอย่างข้อ1นกหลายๆตัวบินมาเลยเรียกเป็นอะไร ฝูงเห็นไหม ช้างหลายๆตัวโขลง คุณครูหลายๆคนเลยคณะนะกรรมการหลายคนเลยโอ้พวกเห็นไหมนักเรียนดูสังเกตเลยทหารหลายๆคนเลยเดินมาเรียกเป็นกองเรียกเป็นหมู่อย่างเงี้ยหมู่ลูกเสือ อย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมครับนี่คือคำที่เป็นสมุหนามหรือคำนามรวมหมู่ แสดงหมวดหมู่มันมีมากกว่า1นะฝูงโขลงคณะพวกรัฐบาลกองนะนี่ก็คือลักษณะของ สมุหนามนั่นเองคำนามรวมหมู่บอกหมวดหมู่นะ ต่อไปสุดท้ายแล้วง่ายๆมากเลยอันนี้เป็นคำนามชนิดสุดท้ายชนิดที่5เป็นคำนามเขาเรียกว่าอาการนามคือคำที่ใช้ เติมคำว่าการและความลงไปง่ายๆหน้าคำกริยาก็ได้หน้าคำวิเศษก็ได้เช่นอะไรง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหมการยืน เราบอกคำว่ายืนคำเดียวยืนเป็นคำอะไรยืนเป็นคำกริยาใส่คำว่าการเข้าไปปุ๊บกลายเป็นการยืนเห็นไหมกลายเป็นคำนามทันทีใส่คำว่าความเข้าไป คิดเป็นคำกริยาคิดแต่ใส่คำว่าความเข้าไปเป็นไงความคิดกลายเป็นคำนามทันทีฉะนั้น อาการนามคือการที่เติมการและเติมคำว่าความนำหน้า อันนี้ถือว่าง่ายสุดแล้วนะดูง่ายมากเลยการเดินการวิ่งการดื่มการพูดความคิดความดีความดีความชั่วความรู้ ได้หมดเลยนี่คือเป็นคำนามหมดเลยนะครับนักเรียนนี่คือชนิดสุดท้ายแล้ว เห็นไหมนำคำว่าความมักใช้คำว่าอะไรบ้างความดีความชั่วเราอย่าใช้สลับกันนะการกับความจะเป็นความวิ่งไม่ได้นะต้องเป็นการวิ่งเห็นไหมเราก็ต้องดูความเหมาะสมของคำด้วยนะครับอ้าวมาสรุปกันเลยว่าสรุปความรู้นะครับว่า คำนามก็คือเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่สิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับโดยแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่5ชนิดคือ1คำนามทั่วไป มีชื่อเพราะๆว่าอะไรสามัญนาม 2คำนามชี้เฉพาะมีชื่อเพราะๆว่าวิสามัญนาม 3คำนามบอกหมวดหมู่หรือเรียกว่าสมุหนาม 4คำนามบอกลักษณะก็คือเรียกว่าลักษณะนามและ5คำนามบอกอาการหรือเรียกว่าอาการระนามนะครับทั้งหมดนี้คือ เรื่องของคำนามทั้งหมดเลยล้วนๆแบ่งอยู่5ชนิดนักเรียนไปทบทวนความรู้ใครไม่เข้าใจเปิดดูอีกรอบนะครับเพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัด จากที่ครูจะสั่งหลังจากนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับสื่อนะครับสไลด์สวยๆนะครับที่รวบรวมมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อมารวบรวมให้นักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับนักเรียนครับ